ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ วันนี้ถึงอัปเดตมานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ไม่ได้อัปเดตเนาะ เดี๋ยวมาใส่โค้ดกันก่อน ขอบคุณสำหรับโค้ดด้วยนะคะ อ่ะ ตามนี้ แล้วก็รับปรับปรุง รอบที่แล้วไม่ได้ปิดปรับปรุงนะคะ เพราะว่าน่าจะติดไอ้ตรุษจีนนะ ก็เลยไม่ได้ปรับปรุง สักครู่นะคะ ฟาร์ม ฟาร์มตังก่อน ฟาร์มเหรียญก่อน เหรียญจะหมดละ อ่ะ แล้วก็สิ่งที่อัปเดตมาใหม่มีอะไรบ้างวะ มีเพลงเข้ามาใหม่นะคะ ทุกท่านก็ไปเลือกชมกันเองนะว่าเพลงอะไรบ้าง แล้วก็กิจกรรมก็จะเป็นบัลลังก์ฤดูหนาวมานะคะ แล้วต้อนรับฤดูหนาวด้วยนะ ฤดูหนาวมันมาตั้งนานแล้วปะวะ แต่ช่วงนี้เย็นๆนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกท่าน เพราะช่วงนี้หนาวเหลือเกิน อ้าว ยังไม่ได้ไปพูดอะไรเลย ส่งผมออกซะแล้ว จบละ หมดแล้วดวงเรา เออ แต่ก่อนที่จะไปอย่างอื่นนะ เดี๋ยวเรานี่ก่อน อาจจะมีหลายคนสงสัยนะคะว่า เดี๋ยวขอเข้าตรงนี้ก่อน อ่า อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าไอ้มัน มันจะมี มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นกล่องที่รับมาเมื่อกี้ เอ่อ ไอเทม เนี่ย กล่องเนี้ย กล่องล่าสมบัติเนี่ย มันจะมีไอเทมเพิ่มเข้ามาอีก ออกหรือยังนะ ออกไปหรือยังนะ นี่ไง จะเป็นอันนี้นะคะ เมื่อได้รับแล้ว เอ่อ เราต้องติดต่อ ไอ อะไรเนี่ย เหมือนติดต่อแอดมินเกมอะ เราต้องเอาแคป แคปอย่างเงี้ยไปให้เขาว่า เออ เราได้คูปองนี้นะ อะไรเงี้ย แล้วเขาจะให้ น่าจะให้รหัสแลกรางวัลเรามาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะนี่ยังไม่เคยได้นะ ตอนนี้มันกำลังแบบเป็นที่ฮือฮา <laughs> หลายคนโชคดีดวงดีได้ไปแล้วนะคะ ทั้งยาน ทั้ง เออ เยอะแยะเลย ทั้งชุดนะ มีชุดแล้วก็ผ่านนะ แล้วก็น่าจะมีอย่างอื่นด้วย ซึ่งอยากได้นะ อยากได้จริงๆ อยากได้จริงๆเลย แต่ไม่น่าได้ <laughs> ลองไปหาสุ่มกันดูนะ ถ้าใครได้ก็ติดต่อแอดมินนะคะ ลิงก์เพจก็อยู่ใต้คลิปนะ มันจะมีลิงก์เพจเขาอยู่ ถ้าไปที่ลิงก์เพจเขาแล้วก็กดติดตามเพจเขา แล้วก็ไปที่กลุ่มนะ มันก็จะมีแอดมินบอกไว้อยู่ เธอก็ตามมันเข้าไปแล้วก็นั่นแหละ ทักไปหาแอดมินเขาซะ ถึงไหนแล้วนะ เออ ตามนั้นแหละ ส่วนเราก็เกลือไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูที่เข้ามาใหม่ดีกว่า ชวิงชแวบ ราชินีน้ำแข็ง อู้มีธนูด้วยอุ้ย จิ้ว อ่ะ มีธนูมา กูนึกถึงใครคนแรก <laughs> เทลอดัสแน่นอน คนละเกม <laughs> ช่วงนี้ถ้าใครที่เล่น อาร์ วี เห็นออน อาร์ วี บ่อยก็ได้ละค่ะ ติดเทลค่ะ ติดคุณป้าได้ติดคุณป้า ชุดก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีปีกนะ ม่านไอหนาว ก็จะมีอ่า ปู่เอลนะเอลซะด้วย เออทำไมเอลต้องมาคู่กับธนูวะ มันต้องมีเรื่องเล่าอะไรแน่ๆ ฉันว่า เฮล เฮลชัดๆ เฮลแน่ๆ <laughs> แล้วก็มีรูปปกนะคะ อ่า พาหนะเป็นบัลลังก์คริสตัล บัลลังก์เหมันนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นอันนี้ ชุดลำลองนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ แบบปุยปุยนุ่มๆ อุ้ยน่า อืม ชุดน่ารักจังเลยอะครับ เออ ใจจะขาดร้อนๆ แล้วก็มีกรอบโปนะคะ แล้วก็มีธนูที่เขาจับเมื่อกี้นะคะ ติ้วติ้ว แล้วลักษณะท่าทางคือแบบแม่คายนะ ไม่ใช่แม่คายนะ ไม่มีท่ายิงด้วย อะไรอะไร เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้เราว่าเราได้อันนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่ติ๊กไอ้นั่นให้วะ บั๊กอย่าบอกว่าบั๊กนะ อันนี้ก็จะเป็นของแลกเหมือนเดิมนะคะ มาแลกจากตรงนี้ ก็เลือกได้ตามอัธยาศัยว่าพวกเธอจะแลกได้ หรือไม่ก็ดองไว้ก็ได้นะ รู้สึกแสบแสบคอยังไงไม่รู้วันนี้ไม่สบายได้เลย จบละ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวลองมาสุ่มกันดูนะคะ มาสุ่มกันดูนะ ปิ้ว โอ้ ก็ไม่ได้เกลือเลย จริง มีประดับพื้นด้วยนี่ นี่ไง จะขาดประดับพื้นไปไม่ได้นะคะ เออ โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบ้านเสียงทาย ดูสิ บ้านเสียงทาย อ๋อ ชุดลูกสาวลูกชายสเต็ปเดิม อุ๊ย แมลงเจ็ดดาว มันคือแมลงเต่าทอง ไม่ใช่ดิ แมลงเต่าก็ถูกแล้วนะ ลูกสาว อุ๊ย น่ารัก ชอบที่มันมีเอฟเฟกต์อ่ะ เออ กลุ่มซื้อนะคะ ก็จะมีคริสตัลที่ใช้สุ่ม อันนี้คือ หาง เอ้ย ทำไมหางมัน อุ๊ย หล่อนแป๊บ มันไม่เหมือนหางอะ มันถึงน้ำแข็ง ฉันจะไปยุ่งกับหางนั้นละกันละค่ะ แล้วก็จะมีสแตมสะสม นี่ ชุดก็จะประมาณนี้ ต้องบอกเขารับ เอ่อ ประจำวัน น่าจะไม่มีแล้ว จำกัดเวลาสมบัติสีฤดูนะคะ รอบนี้น่าจะเป็น ยังเป็นเพชรอยู่เหรอ อืม ซีซั่นนี้ อู้ ตายแล้ว รอบนี้เป็นอะไรอ่ะ ซีซั่นนี้ปิดไปแล้วปะ อืม ใช่ ซีซั่นที่สอง โทเทม เอ่อ เดี๋ยวนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบหกชิ้นนะครับ เออ แล้วก็เปิดไป เปิดไป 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 ได้ครบค่ะ ได้ครบ อ่ะ เรียบร้อย ตามนี้ แล้วก็รับรางวัล หกสิบ เพชรนะคะ ได้แค่นี้จริงๆนะ เอ๊ะ รอบก่อน มันมี มีแอบมีแบบกล่องสุ่มไม่นั่นมาใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะคะ แจ้งเตือนอะไรอ่ะ เราก็รับไปหมดแล้วนี่ รับไปหมดแล้วนี่นะ อาจจะแอบบักๆหน่อยๆนะคะ เป็นแอคทีฟยังเหมือนเดิมนะคะ ศาลเจ้าเส้นอธิษฐานก็ น่าจะยังเหมือนเดิมนะ รู้สึกวันนี้ว่าอยากจามหลายรอบแล้วนะ ไม่ใช่อยากจาม ต้องเรียกว่าจามไปแล้วต่างหากเรา แล้วก็จะมีอ่าฝนดาวตกใช่ไหม ชุดก็จะแนวนี้เลย ส่วนของที่เหลือก็น่าจะเป็นมีไข่ ไข่อะไรอะ ไข่อีสเตอร์ รวงข้าว แล้วมีไข่อีสเตอร์ เพลงช้าง เพลงช้าง ช้าง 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 <laughs> เคยเห็นช้างหรือเปล่า <laughs> แล้วก็มีเหรียญฟ้ากับเหรียญแดง คูปอง แล้วก็เหรียญสุ่มลัคกี้เนาะ อุ้ยทำไมเหรียญสุ่มลัคกี้เยอะจังอะ ขอสวบชวบก่อน โอ้ย คันคอ ชุมแล้วก็ชุม เยียบย้อย ภารกิจเยียบย้อย แล้วก็มา รับของ อย่า รอบที่แล้วไม่ได้เต้น ก็เลยได้แค่นี้นะคะ ดูซิเราจะได้อะไร คูปอง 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 เฮ้ย ได้เหรียญสุ่มลัคกี้ ยังไง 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 เออ ได้รองเท้ามาว่ะ เนาะ ได้แค่นี้จริงๆ เติมเงินรายวันนะคะ อุ้ย ทรงผมน่ารักจัง โอ้โห ชมพูฟิ้งเลยอ่ะ เอาว่า อันนี้มันติดกับเสื้ออะไรกางเกงวะเนี่ย อ๋อ เสื้อเนาะ เสื้อแหละ อืม ไม่น่ารักอ่ะ หากางเกงสีขาวมาเย็บโบสามอันใส่สีชมพูอ่ะ เหมือนเลย แล้วก็มีต่อไปก็จะเป็นเหรียญสุ่มลัคกี้ แล้วก็ไข่รวงข้าวนะคะ โอ้ ตันอยู่ที่เหรียญสุ่มลัคกี้ ยี่สิบ ชิ้นกับไข่รวงข้าว สี่สิบ ใบนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เพชร หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ คืออะไรบอกเลขเหรอ แล้วก็แพ็คสุดคุ้ม ก็จะมีเพชรแล้วก็ไข่รวงข้าวนะคะ แล้วก็เหรียญสุ่มลัคกี้ อันที่สองก็จะมีเพิ่มขึ้นมา ก็เหมือนเดิม เพชรไข่หรือจุมลักกี้นะคะ โบนัสไข่อีสเตอร์ โบนัสรวงข้าว นี่ไง เอ้ย บุพาพิบาล กลางทุ่ง แล้วก็มีกรอบโปมี มีกรอบโปกับปกนะคะ แล้วก็ชุดเซ็ต กุหลาบฟุ้งฟิ้งเชียว อ่ะ ตามนี้ น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะไม่มีแล้วแหละ ที่เหลือก็น่าจะไอเทมมอแล้วล่ะ ฉันเห็นแวบๆ นี่ไง เปอร์เซ็นต์ลับคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่ว่ามันจะเป็นอะไรนะฮะ เฮ้ย ทำไมชุดมันน่ารักจังอะ ฉันดูของ โอ้ย น่ารัก เออ ฉันดูของผู้ชายไม่ได้น่ารักขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ เออ เมาครับเมา <laughs> กิเลสแตก เออ มันจะซ้ำกันนะดิประเด็นน่ะ อุ้ยสวยอ่ะ อันนี้รวงข้าวก็สวยนะดูดิ นางฟ้าชัดๆ ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ โอ้โห ไม่ได้น้อยหน้าเย้ย มีไอ้นี่ไหม มีสตอรี่อยู่นะ เออ เสกคาถาแล้วก็เสกบัลลังก์ เสกผู้ด้วย เอาสิ อ่ะ ไม่เดินเองแล้วหนึ่ง เป็นง่อยแล้วหนึ่ง อยู่ใกล้ๆแค่นี้เป็นง่อยแล้วหนึ่ง เธอทำอะไรกันอะ อ่ะ อู้ชิงช้า เอ็นดู อ่ะโห เฮ้ยน่ารักอะ เออ ถือว่าน่ารัก อันนี้คือประดับพื้น เฮ้ย ประดับพื้นอย่างสวยล่ะ ดูดิ เอ้า นี่มันไม่ใช่ข้าว แต่มันคือข้าวบาเล่ อ่ะ มันก็ข้าวเหมือนกันปะวะ ดูหน้าซิพ่อหนุ่ม ชูม อ่ะ ชูม ชูมไม่ได้ อุ้ยตาแบบมุ้งมิ้งมาก <laughs> ตาแบบ ขอดูของผู้หญิงได้ไหมตา เอาเฉียบโฉบเฉี่ยว เฉียวโฉบมาก ชูมครับชูม อ๋อ โทนส้มเหลือง แล้วมีไอ้เม็ดน้อยๆนี่สองเม็ดสองกีบ เอาแม่ ชุดก็ตามสเต็ปนะคะ ว่าสวยอลังปังเวอร์แน่นอน พอแล้วพอแล้ว เออแล้วก็อันนี้ อันนี้ โอ้ คือแบบช่วงนี้มีหน้าตามาเกือบทุกอันเลยเนาะ ว่าปะ อันนี้ก็ยิ่งแบบว่า อุ้ย อยู่ข้างในเนาะ สวยงามอลามแท้ แล้วก็มีแบบว่าไข่ที่แบบยังไม่ได้เข้าไอเทมมอนะ เปิดในนี่ก่อนไหม เพียงขออย่าได้ซ้ำขอให้ได้ชุดกับทรงผมนะ โอ้โห เออแล้วชุดผมอ่ะ แล้วทำไมเราซื้อมาตั้งสามอันทำไมได้สองอันวะอย่าบอกว่าซ้ำไม่จริงใช่ไหม คุณหลอกดาวหรือเปล่า เย้ ซ้ำเฉย เอ้ยชีวิตเออย่อยย่อยแม่ง มันซ้ำอ่ะหมดแล้ว เขาจะขายถึงวันไหนอะ <laughs> อ่ะอันนี้ เรียบร้อยฮะ อาร์ ไอ พี อันนี้จะเจอซีซั่นหน้านะ น้องช้างช้างน้อย แล้วก็มีปีกตะมุตะมิเอาปีกช้างด้วย เอาหาปะเนี่ย มีปีกช้างด้วยอ่ะ เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นก Angry Bird ไม่ใช่ละ นกสะเพร่าสะเพร่าตะเภา ทำไมไม่ทำเป็นนกตะเภาไปเลยวะ อยากกินข้าวละดูออก ผัดกะเพราอะไรเงี้ยเออ เออเออเอออะไรก่อน เฮ้อโทษที เออ ไปเราไปสุ่มดวงตัวรองไอดีไก่ไก่กองแก้งเราเล่นกันเถอะ เออแล้วกระต่ายกับกระต่ายเออไหนไหมก็มาโทนสีชมพูแล้ววันนี้เปลี่ยนชุดก่อนละกันนะครับ ไหนๆก็โทนสีชมพูแล้วก็ไปชมพูให้สุดเลยแล้วกันเนอะ ชมพูไหนดีล่ะหลายชมพูเหลือเกินเนี่ย ภูไหนก่อน หมดหรือยังภูเนี่ย อันนี้ก็ภูอยู่นะ ภูอม่ำนะ นี่ไม่เอาเอฟเฟกต์นี่เยอะไปอันนี้ก็ภูนะ นี่ก็ภู หมดแล้วมั้ง แต่ภูข้างบนน่าจะดูดีกว่าป่ะ เอ๊ะชุดนี้อะไรวะ ชุดได้มาจากไหนก็ลืมไปหมดแล้วล่าสุด ชอบชุดนี้อ่ะแต่ใส่เป็นชุดนี้ก็แล้วกันนะคะความอลังที่แพ้ทู เออไปไปค่ะไป ได้อยู่ โอเคไปยังไงต่อนะเออสุ่มอันนี้ก่อนดิอย่าเพิ่งไปรีบเหรอ มันต้องได้สักอย่างแล้ววะ เออนั่นแหละเออ มา มารอลุ้นนะคะว่าตัวนี้จะได้อะไรเพิ่มเติม อยากได้เยอะเปิดทีละอันไหมไม่เอาขี้เกียจ อยากได้เหมือนกันนะไอ้นั่นน่ะอยากรู้เหมือนกันว่ามันทำยังไง ชวิง ไม่ใช่สิ เออ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้นะชุดอะรู้สึก จะปิ้ง จะปิ้ง เออ ยังไม่ได้อะไรเลย อ่ะ ได้หน้าตามาก็เอาวะ อ่ะ ใส่เป็นเพื่อนกัน อะไรวะเนี่ย ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ไปสุ่มตัวนี้กล่องเยอะว่ะ จักใบแล้วนะ เฮ้ย ทำไมมันเกลือจังเฮ้ย ยังไม่ได้สักใบเลยหรอ ใจเลยเฮ้ย ตัวนี้เยอะนี่นา ตัวนี้ดองมาเยอะเลย อ่ะ หน้าตามานะฮะ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะฮะ เออ ชุดเจ็ดวันก็มาว่ะ น่าดีใจเนอะ ชุดเจ็ดวันเนี่ยเนอะ เอ้า ไปให้สุดแล้วหยุดที่ อะไรก็ไม่รู้ จัดไป ไข่กูเยอะอยู่แล้ว โอ้อันนี้ยิ่งเยอะหน่อยเลย ได้ได้เลย เออ ให้มาได้อย่างนี้ แล้วชุดเจ็ดวันด้วยนะ เออ สุดยอดไปเลย มันสุดยอดจริงๆ เออ เอามา มา เปิดให้หมดนะ ยังไม่พอใช่ไหม ได้ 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 เอา จัดไป เออ เจ็ดวัน ทำไมเขาต้องให้เจ็ดวันมาด้วยไม่เข้าใจเลยจริงๆ ชีวิตไม่เข้าใจ หนักมาก ผ่านนะ ไหนๆก็มาแล้วก็เปิดให้เบิร์ดเลยแล้วกัน อือ อ่าได้ชุดลูกชายมา ไม่มีลูกนะเราอะ มันเยอะตรงไหนแล้วเนี่ย เนี่ยไม่มี ไม่เหลืออะไรเลย หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว ได้ซ้ำมาบานเบอะ ธนูหน้าตาที่ได้มาใหม่อันนี้นะ โอ้ แล้วลีลาของเขานั้น อันนี้คืออะไรอ่ะ หางเหรอ <laughs> คืออะไรวะ อาหางจริงด้วยดู เออ เออ นั่นแหละจ้า เรียบร้อย อ่ะ ปล่อยน้องไปนะคะ ไปดูไอดีอื่น ตัวนี้จะมีลุ้นหรือเปล่า สักใบก็ยังดี ไม่มีว่ะ ทำไมคนอื่นเขาได้เยอะแยะ แล้วทำไมเราไม่ได้อะ ดวงเรามันไม่มีเยอะหรอก เข้าหลายตัวแล้วนะ <laughs> ลองเปิดตีร้านดิ มีสิทธิ์หรือเปล่า มีสิทธิ์ไหมนะ อื้อหือ มีสิทธิ์แหละ มีสิทธิ์ล่วงเนี่ย ไม่เปิดแล้วเว้ยทีละอันเนี่ย เออ รองเท้าแตะ ไม่เกือบวะ เกือบแตะ เออ จ้า เออกล่องสุดท้ายใบ cover ใบแห่งความโชคดี ใช่ ใบแห่งความโชคดี อืม โชคดีมากเลย โอเค ตามนี้นะคะทุกคนก็ ไอดีรอง ไอดีหลักก็ไม่ได้นะ แต่ถ้าใครได้ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ทักไปหาแอดมินซะนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย